อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม มา ตอนนี้ก็ อาจารย์ชูก็ตักอยู่คันเดียวครับ มาดูหัวหน้าจรวยครับ ดึง slope แล้วโอ้เร็วจัดเลยงานนี้ แยกตัวมาดึง slope ครับ แก้ว มาดูหัวหน้าจรวยดึง slope หน่อยครับ อืม ปาด สุดยอดอกแปะ อันนี้แค่ดึงหยาบๆไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดที่หลังครับดึงหาแนวก่อนครับ นี่ครับ ถ้าดึงอ่าชั้นล่างเสร็จก็โกยลงมาครับเพราะมันเป็น slope ชั้นเดียวนะพี่น้องนะ การดึง slope นี่ไม่ต้องห่วงครับหัวหน้าจรวยเคยผ่านมาหลายงานแล้วครับ สามค่ายสามเสือ กับสาหลวงครับ ถือว่าสุดจัดครับ หัวหน้าจรวยนี่ทำงานเร็วนะพี่น้องนะ นี่ครับดึง slope ครับ ดึง slope หาแนวก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับ วันนี้เสร็จไหมลูกพี่ เจอ อ้าวต่อแต้มกลับแล้วครับ เนื่องจากอ่าไปทำดำก่อนน็อตอ่าขาจับตั๊กแตนหรือเปล่าขาดครับ ไปไปซ่อมก่อน เดี๋ยวเราจะพาดูทุกคันเลยครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปหัวหน้าจรวยก่อน จะพาไปดูอาจารย์ชายครับ ชายบ้านนาเจิบเจิบครับ เฮ้ยลูกเพ่ หมดคำซีว่าวกับเจ้าเลยนี่ โอ้ ชอบเล่นทีเผลอนะ หัวหน้าจร๊ย จะเอาให้เปื้อนให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ มานี่มา มานี่มา มานี่ มานี่ มานี่มา มานี่มา นี่เร็ว มาเร็วเร็ว ผมไม่ได้เรียกหัวหน้าจร๊ยนะผมเรียกหมาอยู่ข้างหลังครับผม มามานี่มา มึงรู้บอกว่าหัวหน้าจร๊ยจะแกล้งอ่ะ ฮะ ไม่ทันดอก โอ้เปื้อนเลยวะ หัวหน้าจร๊ยพูดชอบแกล้งนะคน ถ้ามาถ่ายเขานี่ต้องโดนทุกคนครับไม่ต้องสืบครับในเรื่องการโดนที่โคลนนี่ นี่ครับแนวก็น่าจะไปประมาณนี้แหละครับทุกคน ตรงดิ๊ก โอ้จานชาย เรื่องงานแบบนี้ครับดึง slope หรือว่างานหลวงแบบนี้หัวหน้าจร๊ยเคยผ่านมาเยอะครับงานครับ ก็เขาก็รู้ครับว่าจะทำแบบไหนก่อนยังไงก่อนครับ อ่ะส่วนอาจารย์ชูก็รับหน้าที่การตัก ใส่รถหกล้อดำครับอาจารย์ชู นี่ครับอาจารย์ชูครับ รับแผนกวันนี้ก็ตักใส่รถหกล้อดำ รับหน้าที่เล่นโคลน ถ้าอาจารย์ชูตักโคลนนี่ค่อนข้างจะไว้ใจครับถ้าเป็นหัวหน้าจร๊ยนี่มีการเปื้อนบ้างแหละเอา มีเปื้อนน่ะ ไปแล้วพี่ต้อมครับ หัวหน้าจร๊ย รับหน้าที่ดึงสโลปครับ วันนี้ หลังจากเมื่อวานนี้ได้ดูคลิปว่าไปช่วยกันตักนะ วันนี้รถหกล้อมาน้อยครับเลยแยกทำหน้าที่เลย ว่าอย่างนั้นนะ ค่อนข้างจะเสียเวลานิดหน่อยครับเพราะมันเป็นสระชั้นเดียวเนาะ มันต้องเดินรีดอีกรอบหนึ่งครับไม่ให้มันมีรอยต่อ เนี่ยขี้โคลนครับ เขาตักขี้โคลนมาด้วยเราต้องหนี งามน้อยซอยยิก เจ เจนี่ไง ตัวแกล้งทั้งผัวทั้งเมียเลยตัว เมื่อกี้ก็โดนผัวแกล้ง อันนี้เมียมาแกล้งอีก ดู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  ดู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  จะทำอะไรครับ คอยยืนเลย นั่นไงว่าอะไรไง โหจับกล้องไม่ทันเอาไหมเอาไหมจับกล้องไม่ทัน เพ่เพ่ จับกล้องไม่ทันเหรอ อีกรอบอีกรอบจับกล้องไม่ทัน ไอเรื่องแกล้งนี่ต้องไว้ใจเขาเลยแหละ ใครห้ามไปอยู่ใกล้โดยเด็ดขาดครับค่อนข้างจะอันตรายครับ กับหัวหน้าจรวยนี่ เขาแอบอยู่แอบอยู่สักตู้มมี่ตู้มเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ เอาแบบกระจายอ่ะ ค่อนข้างจะอย่าเข้าใกล้ครับถ้าใครเข้ามาหาบอกเลยครับค่อนข้างจะอันตรายครับ หัวหน้าจรวย ไว้ใจไม่ได้หรอกครับ ไว้ใจไม่ได้โดยเด็ดขาดพี่น้อง ชอบด้วยงานคิดโคลนแบบเนี้ย เป็นเอ่อชอบเป็นแบบชีวิตจิตใจเขาเลยนะ ส่วนจานชูก็ตักไปครับ แบ่งแผนกแล้วก็หน้าที่ครับ แบบนี้งานออกไวแน่นอน อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ